สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปริชาถาอิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาเพื่อนๆ และน้องๆทุกคนมารู้จักกับปู่ตาอือลือนะคะ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอบึงโขงหลงนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูในโรงเรียนกันดีกว่าว่าจะมีน้องๆ และเพื่อนๆคนไหนที่รู้จักกับปู่อือลือกันบ้าง ตามดิฉันมาเลยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณรู้จักปู่อือลือไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วปู่อือลือเป็นใครคะ
ปู่อือลือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรา ชาวอำเภอบึงโขงหลงค่ะ
อ๋อคะศาลปู่อือลืออยู่ทางไหนคะ
ทาง ไม่ต้องบอก
ทางโน้น อยู่ใกล้อะไรครับ
เดี๋ยว ใกล้ใกล้วัดครับ
ใกล้วัด ใกล้วัดอะไรคะ วัดอะไรคะ
วัดดอนกลางครับ
อ๋อ วัดบ้านดอนกลางนะคะ ค่ะ แล้วในขณะนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่หน้าบ้านของคุณพ่อสมรภูริบูลนะคะ ซึ่งเป็นจ้ำและวันนี้นะคะดิฉันก็จะพาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ มาทราบว่า คุณพ่อประวัติความเป็นมายังไงทำไมท่านถึงได้เป็นจ้ำนะคะ ตามดิฉันเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้นะคะหนูอยากจะ ขอสัมภาษณ์คุณพ่อนะคะ
ครับ
หนูอยากจะทราบว่าคุณพ่อเนี่ย เป็นมายังไงทำไมถึงได้มาเป็นจ้ำนะ
คือ <coughs> คุณพ่อนี้ก็เป็นจ้ำนี่มันมีการเนื่องจากมา พ่อแม่ก็ได้เป็นจ้ำในเมื่อก่อน และชาวบ้านเขาก็เป็นคนที่เลือกนี่ก็เลือกเอาแต่คนที่เคยเป็นจ้ำมา ในเมื่อก่อนก็คุณแม่ยายเนี่ยได้เป็นคนแรกเป็นผู้หญิง เอ่อคนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด ก็มีแต่ เป็นเป็นต่อเนื่องกันมาคือเป็นคนที่เคยเป็นแล้ว มันมาจากพ่อแม่สายญาติที่เป็นจ้ำ และคนที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นจ้ำนะมันไม่มีสายญาติ อ่าแต่วันนี้ พ่อใหญ่นี่ก็ ชาวบ้านเขาก็เลือก เลือกเพราะว่าพ่อแม่เคยเป็นมา ในปัจจุบันนี้ <coughs> ปัจจุบัน
ค่ะ แล้วหนูก็อยากจะถามคุณพ่อว่าจ้ำเนี่ย มีกี่คนคะในหมู่บ้าน
คือคือชาวบ้านเขาตั้งไว้สองคน คนหนึ่งเป็นจ้ำคนหนึ่งเป็นรอง
อืม
คือคือผมนี่เป็นรอง คือแม่ใหญ่นั้นเป็นจ้ำใหญ่
อืม
เพราะว่า พ่อเออแฟนเขาตายแต่ก่อนแฟนเขาเป็นจ้ำใหญ่
อืม
พ่อนี่เป็นรองจ้ำเพราะว่ามันเป็นสองหมู่บ้านเมื่อเพื่อว่า ชาวบ้านเราในสองหมู่บ้านนี่เพื่อจะมาบนมากล่าวไปกรุงเทพกรุงไทยไปสอบโน่นสอบนี้ เป็นเจ้าเป็นนาย ก็ ใกล้ใกล้ทางนี้ก็ บนทางนี้ถ้าใกล้ทางนั้นก็บนทางนั้น ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็งั้นก็แสดงว่าจ้ำเนี่ยเป็นผู้สื่อสารกับปู่อือลือ
ครับ
ที่ชาวบ้านเนี่ยมาบนไว้ต้องมาบอกจ้ำก่อนแล้วจ้ำก็จะเป็นผู้ไปบนใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ ค่ะแล้วหนูก็อยากจะทราบว่าแล้วของบนส่วนใหญ่เนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
คือว่าส่วนใหญ่นี่ <coughs> ถ้าเด็กถ้าเด็กเขาจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย กลัวจะไม่ได้ ก็บนแค่ไก่หนึ่งตัวไก่หนึ่งตัวเหล้า ม้าเขียวหนึ่งข้อ และค่ารถค่าเรือ แต่วันนี้ส่วนส่วนหนึ่งที่จะไปเป็นเจ้าเป็นนายไปสอบ เขารับราชการนี้ไปสอบวันที่เท่านั้นเท่านี้หรืออยากเป็นครูหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นอะไรก็เป็นกำนัน เป็นรองผอ.เขาก็มาบนหัวหมูหัวหนึ่ง ม้าคอกหนึ่งหรือม้าสองคอกก็ได้ และค่ารถค่าเรือ ปกติ ค่ารถค่าเรือนี่แล้วแต่ลูกหลานจะให้ มีเท่านั้น
โอ้โหการใช้ม้านี่ใช้ม้าเป็นคอกเลยเหรอคะคุณตา
คือคือ ม้าม้าเป็นคอก ม้าคอกหนึ่งนี่คือเหล้าขาว ขวดหนึ่ง ถ้าภาษาภาษาปู่ต้องว่าม้าคอกหนึ่งหรือม้าสองคอก อย่างนี้
อืม นั่นก็แสดงว่าคำว่าคอกหมายถึงเหล้า
เหล้า
ใช่ไหมคะเหล้าอ๋อ
เหล้าขาวหนึ่งขวด
เหล้าขาวหนึ่งขวด
ถ้าม้าสองคอกก็เหล้าขาวสองสองขวด
ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการบวงสรวงปู่ตาอือรือของเรานั่นเองนะคะ ส่วนด้านในนี้นะคะ คือศาลปู่อือรือมีคนมากมายเลยในช่วงเช้านี้นะคะ วันนี้นะคะเรามีพิธีกรมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ ที่จะมาช่วยเราในวันนี้ก็คือน้องไม้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้องไม้คะวันนี้น้องน้องไม้รู้สึกดีใจนะคะ ที่จะมา ที่จะมาศาลปู่อือลือน้องไม้ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
น้องไม้รู้สึกคะเราก็ได้มาอยู่ในงานได้อยู่ได้มาอยู่ในหน้างานแล้วนะคะ จะมีได้ว่ามีชาวบ้านดอนกลางและชาวบ้านบึงโขงหลงมากมายนะคะ ที่มาช่วยกันจัดงานในวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีจ้ำนะคะ ซึ่งจะมีจ้ำเป็นผู้เป็นผู้นำงานในวันนี้นะคะค่ะ
ครับ
แล้วมันคืออะไรเหรอคะพี่จุ๋ม
ขณะนี้นะครับ พี่น้องเขากำลัง
จ้ำนะคะจ้ำ เป็นผู้สื่อสารระหว่างชาวบ้าน
นำมานะครับ เพื่อมา
ชาวบ้านกับ
ร่วมพิธี
ศาลปู่อือลือเท่านั้นค่ะ เป็นผู้ดูแลค่ะ
เลี้ยง หรือเฮานะครับ
แล้วแล้วเรานะคะก็จะ
เพราะฉะนั้น ขณะนี้นะครับ
นำพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในงานนะคะ
เออว่า
แล้วก็
ทางพ่อใหญ่จำมันว่าถึงเวลาแล้ว
ไปดูบรรยากาศในงานว่าเป็นยังไงบ้างกันแล้วในขณะนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาในงานแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาพบอาจารย์ท่านหนึ่งสวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์มาทำอะไรคะ โอ้มาแก้บนเจ้าปู่เหรอคะเอออาจารย์บนบานอะไรไว้ พอสม
และผ่านแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
ก็เลยมาแก้บนค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ คุณยายไม่ทราบว่าวันนี้คุณยายทำอะไรคะ
มา
มาเลี้ยง เราไม่ทราบว่าคุณยายบนอะไรไว้คะ
ไม่ได้บนจ้าแต่แต่มาเลี้ยงทุกปี
อ๋อมาเลี้ยงทุกปีเหรอคะค่ะขอขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นข้าวเครื่องไหว้ศาลปู่อือลือค่ะ ก็จะมีข้าวมีน้ำมีไก่ มาถวายค่ะ
โอ้เอ้า สวัสดิ์คนว่าของห่างก็ได้เด้อ
มีเหล้าด้วยนะคะ
อ่า เบี้ยนเบี้ยนไปตั้งข้างมองเสียบอยู่ว่าสั่น
มีผล ไม้ด้วยค่ะ
ครับใจเย็นๆเนาะครับ เบิร์ทุกคนหมดแล้วเบิร์ดจะทำพิธีก็ได้
หลายเยอะแยะเลยค่ะ
ไอ้นี่สารไอ้นี่คือสายอะไรเหรอคะ
ฝ้ายผูกแขนไงคะ
อ๋อฝ้ายผูกแขน
ค่ะ
เอาไว้ผูกแขนให้กับชาวบ้านที่มาในวันนี้เหรอคะ
ค่ะ
แล้ว
อ่าให้ให้ตามเพิ่นขูดขูดแล้วก็เป็นสิริมงคลก็ไปผูกให้กับลูกกับหลานผูกให้กับตัวเอง ผูกให้กับคนที่เรารัก ค่ะ เพื่อให้รอดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายใดๆทั้งปวง
แล้ว แล้วหนูอยากจะทราบว่าธูปเนี้ยธูปธูปนี้ใช้มาทำอะไรเหรอคะ
มาจุดค่ะ จุดให้หลวงปู่ทราบว่ามาแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านสจค่ะหนูอยากจะทราบว่าทำไมต้องผูกแขนจ้ำคะ
เรื่องเรื่องจ้ำนะครับเรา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 ต้องเราต้องเท้าความ ตั้งแต่อดีตสมัยพุทธกาลเนี่ยสมัยนานมาแล้วเนี่ยไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีโรงพยาบาลคือถ้าคนไหนเจ็บป่วย ก็ต้องอาศัยหลวงปู่ขอประจำบ้านนี่ จ้ำก็จะไปครอบบอกว่าโอ้ยคนนี้ป่วยมากนะครับขอให้จ้ำช่วยดูแลให้เจ้าปู่ช่วยดูแลแต่เจ้าปู่ก็จะดูแลรักษาก็โรคนั้นก็จะหายไปนะครับนี่เพราะว่าสมัยนี้มีโรงพยาบาลก็ก็เวลาป่วยก็ไม่ค่อยจะมาหามาหาจ้ำไม่มาหาหลวงหลวงปู่เลยแต่สมัยโบราณนั้นถ้าคนไม่สบายก็จะต้องมาว่าคนนี้ป่วยหนักขอให้ปู่ช่วยรักษาด้วยปู่ก็จะรักษาคนนั้นก็จะหายเกิดปาฏิหาริย์เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ปาฏิหาริย์เกินที่เราคิดเอาไว้นะครับในสิ่งที่ไม่ได้ไม่เป็นไปไม่ได้แต่ปู่อือลือก็สามารถพลิกให้เป็นไปได้อะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ก็เลยผู้ที่จะประสานกับหลวงหลวงปู่อือลือนะครับหลวงปู่ตาเราเนี่ยก็ต้องมีจ้ำมีผู้ประสานงานเปรียบเหมือนกับวัด วัดก็มีเจ้าอาวาส มีเจ้าอาวาสมีพระอยู่ที่วัดแล้วก็มีเขาเรียกว่ามัคคทายกจ้ำก็เปรียบเหมือนมัคคทายกผู้สื่อสารระหว่างระหว่างหลวงปู่อือลือกับ อ่า ระหว่างหลวงปู่อือลือกับผู้ผู้ที่ต้องการอยากให้หลวงปู่เราช่วยนี่คือเป็นประวัติความเป็นมาทีนี้เวลาเวลาครบหนึ่งปีเดือนสามของ ภาษาลาวก็ว่าเดือนสามออกมาสามคำนะครับก็จะทำพิธีเลี้ยงปู่ตา เวลาเลี้ยงปู่ตาแล้วปู่ตาก็จะได้ปู่ตาก็จะเอาของขึ้นไปเซ่นไหว้หลวงปู่หลวงปู่ก็จะได้รับประทานเสร็จแล้วนะครับทีนี้รับประทานเสร็จแล้วพอเสร็จพิธีแล้วก็มีผูกแขนจ้ำ จ้ำก็เป็นผู้ทำหน้าที่เป็นผู้เสียสละ ผู้เสียสละแรงกายแรงใจแรงปัญญาในบ้านถ้าชาวบ้านมาบนกับติดงานอะไรก็ต้องมาบนมาบานให้กับชาวบ้านดังนั้นด้วยจิตสำนึกของพี่น้องชาวชุมชนชาวอีสานของเราหรือชาวบึงของหลงของเราเนี่ย จิตสำนึกว่าจ้ำเป็นผู้เสียสละก็เลยเป็นการผูกแขนเพื่อที่จะบำรุงขวัญกำลังใจให้กับจ้ำให้จ้ำมีพลังใจได้ต่อสู้ได้ทำหน้าที่ที่ดีให้กับพี่น้องมวลชนต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะวิธีการบวงสรวงปู่ตาอือก็ได้เสร็จสิ้นลงไปลุล่วงด้วยดีนะคะ แล้วก็อยากจะทราบว่าน้องไมค์คะน้องไมค์ได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
หนูได้รู้ว่าปู่อือลือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวบึงโขง แล้วก็ได้เห็นคุณค่าของประเพณี และวัฒนธรรมในท้องถิ่น
ค่ะ หวังว่าวิดีทัศน์นี้คงจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆน้องๆที่กำลังศึกษาเรื่องปู่อือลือของเราอยู่นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนดิฉันเด็กหญิงปริชาถาอินและน้องไมค์เด็กหญิงวิรวรรณอินทองยศได้ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ